สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะบวกด้วยเลขมงคลของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ในเดือนธันวาคม พศ 2566 ราศีเมษนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็คือทางสุริยปฏิทินไทย วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้ อธิษฐานให้ดูได้ทางลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนาเมษนะคะ แต่ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ หมอมินพูดตลอดเลยว่าเป็นดวงโดยรวม มันคงไม่ได้ตรงกับทุกท่านแน่นอนนะคะ ดูเป็นแค่แนวทางแล้วก็แง่คิดจะดีที่สุด ไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ราศีเมษใบแรกของคุณก่อนเนาะนะคะสองถ้วยนะคะ สองถ้วยนี้นะคะ เป็นความรู้สึกเริ่มต้นก็ได้นะคะ ของความรู้สึกดีๆ ที่เราอยากให้ความรู้สึกดีแก่ใครสักคนที่เขาก็มีใจปฏิพัทธ์กับเราตรงนี้ หรือสองถ้วยนี้นะคะ คุณเห็นคิงนะคะกับควีนถือเหรียญไหม ถ้าท่านใดที่มีปัญหาอยู่ ถ้าหันหน้ามาคุยกันนะคะ นอกจากคุณจะเฮ้ยหันหลังหนีละ ก็คือมันก็จะไม่เกิดตรงนี้ ถ้าคุณยังมีใจที่ยังรู้สึกดีต่อกันยังคงคิดถึงกัน ก็คือการปรับการจูนอะไรบางอย่าง หมอบินว่าคุณจะได้กลับมานะคะ เริ่มต้นนะคะกันใหม่กับความรักที่มีปัญหานะคะ ตรงนี้นะ อันนี้หมออ่านตามไพ่ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยขยายให้ฟัง เอาคนโสดก่อนคนโสดหนึ่งไม้เท้า นะคะหนึ่งทุกอย่างคือการเริ่มต้นใหม่ บางคนเริ่มต้นงานนะคะ ตรงนี้นะมันออกมานะคะหมอเลยพูดให้ หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะคะ ตรงนี้ แน่นอนละอะไรที่มันเคยย่ำแย่มา มันจะเริ่มเปลี่ยนผ่านนะคะ เห็นไหมแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มันจะเริ่มดีขึ้น ดีมากดีน้อยอยู่ที่ดวงของเรา ในพื้นดวงของเราด้วย ต้นทุนไม่เหมือนกันถูกไหมคะ ต้นบุญเราก็ไม่เหมือนกัน ความพยายามก็แตกต่าง หมอก็มีหน้าที่อ่านตามไพ่นะคะ ตรงนี้ความรักหนึ่งนะคะ การเริ่มต้นใหม่เข้ามาแล้วอาจจะได้เจอทางสายงาน นะคะ ตรงนี้หรือครอบครัวนะคะ แนะนำให้พามาไพ่ The World อาจจะเป็นความรักที่เป็นคน ต่างประเทศต่างชาติ หรือคนที่อยู่ทางไกลได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ความรักของคุณนะคะ คุณจะได้เจอแต่เป็นแบบผู้ใหญ่นะคะ อันนี้หมอพูดเลยว่า ถ้าเป็นคู่แบบนี้ขึ้นมาคู่คิงกับคู่ควีนถือเหรียญถือเงินด้วยกันทั้งคู่ แปลว่าเจอกันแล้วมันเหมือนส่งเสริมกันด้านฐานะการเงินการทองคบกันแล้วร่ำรวยทางด้านนี้นะคะ ช่วยกันทำมาหากินทำมาหากินขึ้น แต่ความรักมันจะเป็นแบบความรักแบบผู้ใหญ่ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ศึกษากันไป นะคะ ตรงนี้แต่มันมีก้าวทีละบันไดนะคะ แต่มั่นคงมันมี step ของความรักนะคะ เห็นไหมไพ่ Victory ความสำเร็จพัฒนาได้มีผู้คน นะคะ รู้จักเช่น 3-4 เดือนคบกันแล้วก็เริ่มรู้จักเพื่อนฝูงนะคะ รู้จักตัวตนกันและกัน อีกสักพักก็ได้รู้จักคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยคือมันเป็น step ของความรักนะคะ The Sun คนคนนี้อาจจะเป็นคนข้างอายุน้อยกว่าคุณ หรือถ้าอายุเท่าคุณหรือมากกว่า แปลว่าหน้าเด็กนะคะ อาจจะเป็นคนโปรไฟล์ดี บุคลิกดี หน้าตาดี มีชื่อเสียงโดดเด่นนะคะอยู่ในวงสังคมเขาก็เป็นคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ทำให้คุณมีความรู้สึกเป็นคนที่ทำให้เรามีความสุขเป็นความรักที่เราอยากจะเปิดใจให้เขา อาจจะเป็นคนที่แตกต่างกับคุณก็ได้นะคะ เช่นอายุ นะคะหมอเอ่ยไปแล้วตะกี้หรือหน้าตาทางสังคม นะคะต่างชาติต่างภาษาก็ได้แต่เป็นแบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะคะ ตรงนี้แต่บางท่านบอกว่าเป็นทุกอย่างเลยหมอนะคะ แตกต่างกันอายุก็ต่างต่างชาติต่างภาษานะคะฐานะก็ต่างกันตรงนี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไง คนโสด The Lover ดวงมีเสน่ห์นะคะ แต่หนึ่งในนั้นคุณจะคุยกับใครคนหนึ่งที่ คุยแล้วคุณอยากคุยอีกนะคะรู้สึกถูกชะตาต้องใจเป็นความรู้สึกที่เราพัฒนาได้ อาจจะเจอทางสังคมใหญ่ก็ได้นะคะเนี่ยนะคะอยู่ในงานสังคมหรืออะไรที่สิ่งแวดล้อมที่เรานะคะทางสายเพื่อนสายงานที่ นะคะที่เราวนเวียนอยู่นะคะ ตรงนี้ แล้วหมอเห็นมีคนเดิมๆด้วยนะคะ ถ้ามีปัญหาหมอพูดไปแล้วมีโอกาสวนกลับมาหมอขอดูที่ผ่านมานิดนึง ชาวราศีเมษอาจจะคุยกับธาตุไฟนะคะ เมษสิงหนูเนาะ แล้วก็ธนูลัคนาธนู The Lover เมถุนลัคนาเมถุน King ถือเหรียญธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ แล้วก็มีคนไกล ที่ผ่านมามีความรู้สึกหันหลังให้กันนะคะสามไม้เท้าเนี่ยหันหลังแล้วก็เงียบแล้วก็นิ่งนะคะมาขอดูนิดนึงที่ผ่านมาเป็นยังไง10ถ้วยนะคะ Queen ถือไม้เท้าเห็นไหมคะอันนี้ก็ King ถือไม้เท้า The Moon ชาวมีนลัคนามีน หนึ่งดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ The Sun สองไม้เท้า9เหรียญ นะคะ Hanged Man Queen ถือถ้วยมีใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ไหมคะ5ไม้เท้า นะคะบางคนนะคะมีอีโก้มีทิฐิ The World นะคะ ไพ่ตัวนี้มาดูกัน หมอจะอ่านไพ่ทุกใบที่ออกมา10ถ้วย บางท่านอาจจะคบกันมา เป็นเวลานะคะอาจจะ3ปี5ปีนะคะหรือมากกว่านี้ก็ได้นะคะตรงนี้หรือเป็นสภาวะที่เป็นครอบครัวพูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้ว แต่ความสัมพันธ์นั้นมันมีปัญหาเช่นเอาง้องแง้งกันตลอดทัศนคติไม่เคยตรงกัน นะคะตรงนี้หรือมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งคนหมู่มากนะคะเช่นยกตัวอย่างนะคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้เราวุ่นวายทับซ้อนไปอีกความสัมพันธ์นี้มันไม่มีใครแก้ปัญหาต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างนิ่งแต่ดูไพ่นะคะจับคู่มาเนี่ยนิ่งก็ตามแต่ทุกคนคิดถึงกันนะคะเนี่ยอยู่คนละฝั่งจิตของเรายังคิดถึงกันแต่เราอาจจะไม่ได้เคลียร์หรือรออีกฝั่งนึงมาเคลียร์มันทำให้รู้สึกว่าโอ้มันไม่มีใครทำอะไรนะคะแต่9เหรียญเนี่ยมาบางคนเนี่ยคบกับใครสักคนนึงนะคะเขาไม่เคยชัดเจนอันนี้เป็นคนคบคนคุยก็ได้นะคะสถานะไม่มีให้เราได้แต่ติดแงกตรงเนี้ยไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึง นะทั้งที่เรามีใจควีนถือถ้วยถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึกความรัก คุณรักและซื่อสัตย์จริงใจต่อเขาทุ่มเทให้นะคะช่วยเหลือเกื้อกูลทางด้านทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ตามที่ support เขา Queen ถือไม้เท้า take action ตลอด คุณคือคาดหวังที่จะเป็นครอบครัวอบอุ่นกับเขาหมายถึงมองอนาคตนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดคุณหวังแหละ คุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจนนะคะ ตรงนี้เคลียร์อยากได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์ เขาได้บางคนนิ่งเงียบ หรือไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะ คนคนนี้ค่อนข้างถ้ามีปัญหาก่อนหน้านี้แล้ว พอพูดนะคะ มันมีปัญหาเรื่องคำพูดเสร็จแล้ว มันก็จะกลายเป็นว่าไม่คุยละเงียบนิ่งใส่กันประเด็นหนึ่งนะคะ แต่ประเด็นความสัมพันธ์คุณทุ่มเทให้เท่าไหร่ก็ไม่เคยชัดเจน คุณอยากที่จะตัดไปนะคะ คุณอยากที่จะเนี่ยเรียนรู้ที่จะรักตัวเองนะคะ ตรงนี้ เราก็อยากมีความสุขเนาะเราไม่ได้อยากเป็นเหมือนแบบเห็นไหมคะ The Moon มันจะตีคู่มากับ The Sun The Moon คือความมืดมน The Sun คือความสว่างความสดใส ไม่มีใครอยากมีความทุกข์หรอกค่ะถ้ามีความรัก แต่หมอไม่ได้บอกนะว่าเมื่อมีความรัก นะบางอย่างบางสิ่งมันก็ต้องมีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่ไม่ใช่แบบอู้เต็มๆเลยอันนั้นนะคะ อ่ะมาดูนะ มาดูปัจจุบันคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุย หรือคนที่เป็นประเด็นนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษ เป็นเช่นไร ถ้าเขาเงียบนิ่งไปเขาไปทำอะไร หรือถ้าเขาไปคุยกับใครเขาไปได้ดีมีสุขไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์นะ สองไม้เท้า Knight ถือถ้วยนะคะ เด็กถือดาบ สามถ้วย Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะคะ King เหรียญ7เหรียญนะคะ10ไม้เท้า1ถ้วย8ดาบโอ้10ดาบขึ้นมานะคะ7ถ้วยนะคะ7ไม้เท้า1ดาบโอ้ Hanged Man อันนี้หมอขอพูดคนที่มีประเด็นหนึ่งนะคะ ถ้าเขาไปดิวคนใหม่หมอเห็นว่าเขาไปดิวกับใครใหม่ ไปคบไปคุยไปดิว อันนี้เป็นการเริ่มต้นคุยกับคนใหม่ๆ นะคะ อันนี้หมอต้องพูดนะคะตามสัจธรรมเนาะ เวลาคนเราไปเจอใครแรกๆใหม่ๆ มันจะรู้สึกดีหมดแหละ นะคะ เพราะว่ามันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เรามีแต่สิ่งที่ดีที่พูดถึงกัน แต่พอไปนานๆ มันไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งไม่ดีนะ เราจะเริ่มเป็นตัวเองออกมาในความสัมพันธ์นี้หมอว่าเขาไปแล้วไม่โอเค เขาจะรู้สึกอุ้ย10ดาบเหนื่อยกับความรัก อาจจะไปเจอคนที่เขามีเสน่ห์ก็ได้ค่ะ เป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือกเยอะทัศนคติไม่ตรงกัน มีคนจับจ้องทำให้เขารู้สึกว่าโอ้คิดว่าใช่ แต่ที่ไหนได้โอ้ทำไมมันเหนื่อยจังกับความรักครั้งนี้ก็ได้นะคะ อันนี้หมอมินอ่านตามไพ่ของหมอนะคะ แล้วนะคะหมอเห็นเขาเริ่มเมื่อเกิดความสับสนเกิดความลังเลไม่แน่ใจตรงนี้ก็เริ่มส่องคุณส่องดู นะคะตรงนี้นะ ส่องดูใจลึกๆก็อยากมาง้อนะหรือกรณีบางท่านไม่ได้ไปมีสามเศร้าเลยนะคะอันนี้นะไพ่ทุกใบที่ออกมาหมอจะอ่านเลย ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเรื่องที่เรามีปัญหาเรื่องคำพูดคำจานะมาก่อนหน้านี้พอเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างนิ่งเพราะหมอเห็นไพ่มันนิ่ง แล้วเขาก็ไปเห็นไหมสิบไม้เท้าไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานหน้าที่การงานค่อนข้างมีอีโก้นะฉันไม่ง้อเธอไม่ง้อฉันก็ไม่ง้อโฟกัสแต่สิ่งนั้นแต่ถามว่านึกถึงไหมอันนี้หมอก็ต้องตอบว่านึกถึงแต่ไม่ทำอะไรอย่างที่หมอพูดไปแล้วสองถ้วยถ้าเราหันหน้าเข้าหากันคุยกันเคลียร์กัน บางทีมันอาจจะยังไปต่อได้นะคะเพราะว่าไพ่ตีคู่ออกมาหลายคู่มาก ตรงนี้นะคะบางคนก็เป็นสภาวะความสัมพันธ์ที่ไกลกันปิดกั้นปิดความรู้สึกไม่คุยกันเห็นไหมคะตรงนี้ นะคะ ทีนี้มาพูดถึงคนโสดคนโสด หนึ่งถ้วยนะคะ มีความรู้สึกว่ามีใครรู้สึกดีกับคุณคนนี้อาจจะแอบชอบแอบมองแอบจ้องคุณอยู่มานานแล้วอาจจะเป็นทางสายงานสายเพื่อนหรือในโลกโซเชียลที่ในกลุ่มเฟซกลุ่มอะไรที่เขาส่องคุณนะคะอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณอยู่นะ ไพ่ตรงนี้หรืออยู่ในกลุ่มสายงานก็ได้นะคะ หรือมีคนที่อยากจะมอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณไพ่ตรงนี้ขึ้นมาอาจจะทางสายเพื่อนนะในกลุ่มเพื่อนคนนี้อาจจะเป็น ทางสายเพื่อนด้วยและก็ Chariot นี้อาจจะเป็นคนที่เดินทางใกล้ๆก็ได้เกี่ยวกับรถนะคะเป็นแอร์เป็นสจวตก็ได้ นะคะ Emperor นะคะเป็นคนที่ หน้าที่การงานโตมีความมั่นใจ อายุเยอะแต่ถ้าอายุน้อยคนนี้นะคะเขาก็โตกว่าวัยเนาะนะคะอาชีพก็โตกว่าหน้าที่การงาน King ถือเหรียญนะคะมี Queen ถือเหรียญตรงนี้คนนี้หมอมินว่าถ้าคุณเจอคุณจะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันจะค่อยๆทีถ้อยอาศัยคนนี้งานเยอะงานมากนะคะ บางคนก็เจอกันทางสาย นะคะโซเชียลคนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะถ้าคบเนี่ย ทีละคนนะคะเพราะว่าอาจจะเคย นะคะเสียใจมาก่อนหน้านี้นะ มาดูกัน คนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือคนที่เป็นประเด็น เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษ ใบแรกเลย8ไม้เท้า8ไม้เท้าคือการสื่อสารอยากพูดอยากคุยอยากทักแชทนะคะเป็นการสื่อสารได้หมดใบนี้คืออยากคุยอันนี้ความคิดนะคะ แต่ต้องดู action หรือว่าจะทำไหมนะคะขอดู ต่อแล้วกัน1ไม้เท้านะคะ1ดาบ The Sun การที่เงียบนิ่งเนี่ยหมอมินว่า มันไม่ได้ทำให้มีความสุขหรอกค่ะหมอว่าเขาก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันอยากคุยเห็นไหมคะอึดอัด ใจหนึ่งก็อยากคุยนะ เนี่ยอยากคุยอยากเคลียร์ให้มันรู้เรื่องรู้ราวนะคะเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ เป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวหรือพูดเรื่องอนาคตนะคะที่คบกันมาเนี่ยถ้ามีประเด็นเนี่ยมีคนที่อยากคุยกับคุณอยู่นะอยากปรับอยากจูนบางสิ่งบางอย่างเพราะคุณก็ยังเป็นความรู้สึกความรัก The Sun นะคะเป็นความสุขของเขาเป็นความรู้สึกอบอุ่นเชิดหน้าชูตาเขาเป็นความรักที่เขารู้ว่าคุณทุ่มเทมั่นคงกับเขา Temperance คืออยากกลับมาปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเพราะ Temperance บวก2ดาบแปลว่าทัศนคติคุยกันไม่ค่อยเข้าใจที่ผ่านมาอยากจะ ปรับความเข้าใจนะคะอยากจะเคลียร์อยากจะพูดเนี่ย นะคะถ้าเขาทำอะไรผิดหมอมินว่า หมอว่าเขาไม่ได้คิดว่าเขาผิดหมดนะแต่เขาอาจจะคิดว่าเขาก็มีส่วนผิดเพียงแต่หมอแค่จะบอกว่า บางคนน่ะรู้สึกผิดอยู่ในใจแต่ไม่พูดก็มีนะคะถ้าคุณถามว่ารู้สึกผิดทำไมเขาไม่ขอโทษเราหมอไม่เคยพูด บางคนก็มีหลายเหตุผลบางคนถ้าห่างไปนานก็รู้สึกผิดรู้สึกเสียดายลึกๆแต่มันอาจไม่สามารถกลับมาได้หรือบางคนอีโก้ก็มี รู้สึกผิดในใจก็ใช่นะแต่ฉันไม่ขอโทษหรอกนะ แต่หมอแนะนำว่านะคะถ้าเรารักกันน่ะหมอว่าเปิดใจคุยนะคะ ขอโทษนะมันไม่ได้เสียหายหรอกนะ Judgment เขาอยากปลุกสิ่งที่มันห่างหายแล้วให้วนกลับมาอันนี้หมออ่านไพ่โยกกันนะถ้า Judgment บางอย่างมันหมายถึงการสิ้นสุด หรือการสิ้นสุดปัญหาได้ด้วยมันขึ้นอยู่กับมันโยกกับไพ่อะไรนะคะอันนี้ส่วนใหญ่มันออกในโทนที่ดีว่าโอ้คนคนนึงเขาอยากกลับมานะในความสัมพันธ์เขาก็รู้ว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดนั่นแหละคุณยังเป็นสิ่งดีๆของเขาเนี่ยที่ผ่านมาเขาเสียดายเสียใจอยากปรับมากลับมาจูนมาเคลียร์ปัญหาอยากพูดอยากคุย อันนี้คือการอ่านไพ่ให้มันโยกกันนะคะ มาดูกัน ต่อ อยากเดินหน้ากับคุณ Strength นะคะอันนี้สิงห์ลัคนาสิงห์อยากวนกลับมานะคะ10ไม้เท้า เนี่ย คนคนนึงบางทีที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ใส่ใจคุณมากพอเพราะเรื่องงานเรื่องเงินภาระนัดตุรัดตัวได้ด้วยหรือ นะคะ เขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์มันมีทั้งความสุขเห็นไหมคะมี10เหรียญ2ถ้วยขึ้นมาแล้วมีทั้งความหนักที่เราคบกันแต่เราก็ยังอยากไปคู่กันนะคะ แต่ถ้าคนโสดมาดูนะคะคนโสดคนที่คุณคบเนี่ยเขานะคะอยากสร้างสัมพันธ์นะคะกับคุณเนาะคบกับคุณเขารู้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นก็ได้นะคะราศีเมษเช่นคุณหาเงินได้มากกว่ามีหน้าที่การเงินการงานที่มั่นคง นะคะส่วนเขาอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกับคุณ The Temperance ขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ยนะแต่เขาก็ยังอยากไปคู่กับคุณเพราะคุณเป็น Empress นะคะไม่มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณอีกแล้วคุณคือความรักความสดใสเขาอยาก คบกับคุณ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นะคะตรงนี้นะเนี่ย ชัดเจนละแต่คนคนนี้ค่อนข้างอาจจะเป็นคนเคยทุกข์เคยเศร้ามาเคยเสียใจก็ได้นะ อยากคบกับคุณหวังอนาคตเลยนะคะ มาดู action กันบ้างความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ของชาวราศีเมษนะคะ ใบแรกเลยคิงถ้วย นะคะ ตรงนี้นะหมอมินว่า ช่วงนี้จะมีใครมารู้สึกดีกับคุณนะ แต่ถามว่าคุณรีบร้อนไหมไม่นะคะหมอว่าคุณไม่ได้รีบร้อนนะ The Sun คือคุณก็มีความสุขช่วงนี้นะคะ ราศีเมษหนึ่งอาจจะได้รถได้บ้านได้เงินนะคะ10เหรียญเนาะหมออ่านตามไพ่ได้ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างมันถึงเวลาแล้วที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นดีตามที่หมออ่านตามหน้าไพ่ของหมอเนาะ The World มันหมายถึงการสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เราได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ นะคะราศีเมษเนี่ย เป็นดวงเมืองเนาะเป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่ทำอะไรจริงจัง เป็นคนที่มีเป้าหมาย ช่วงนี้ทำงานเก่งนะคะหมอบอกเลยนะทำงานเก่งทำงานมาก มีโอกาสได้เงินก้อนหรือทำธุรกิจรุ่งนะคะ ถือเงินถือทรัพย์มีโอกาสมีคนมา support ด้วยนะ พบเจอความรักนะคะ มันขึ้นมาเด่นเลยได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วย มาดูนะคะ8ไม้เท้านะคะ ถ้าช่วงนี้ใครที่เข้ามาคุณอยากได้ความรักที่เท่าเทียม คือให้และได้รับพอๆกันนะคะ ที่เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวไม่เอาแล้วเนาะนะคะ ความรักที่ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยไม่เห็นคุณเห็นค่าเราคุณอยากได้ความรักที่เขา นะคะให้เกียรติเราเห็นเรามีคุณค่าในสิ่งที่เราทำทุกคนก็อยากเป็นอย่างนั้นหมดแล้วนะคะ10ถ้วยนะคะ6ถ้วย2ถ้วยนะคะขึ้นมาหมดแล้วนะคะตามพื้นดวงเลย1ไม้เท้า5ถ้วย The Judgment Knight ถือถ้วย The World หมอขออ่านอย่างนี้นะคะว่าไพ่ของหมอนะคะออกมาแบบนี้ ใครก็ตามที่ช่วงนี้ถ้ามีปัญหาThe Judgment นะคะ หมอพูดเลยว่าถ้าคู่บุญคู่กรรมกันตัดกันไม่ขาด นะคะว่าคู่บุญหมายถึงอาจจะบุญ 70 80 20 ก็คือมันเป็นวิบากที่ทำให้ต้องเป็นบททดสอบเพื่อทางจิตวิญญาณบ้างหรืออุปสรรคปัญหาที่มีปัญหากันแล้วต่างคนต่างเงียบพอเงียบไปเราจะคิดว่าเอ้ยเรายังรักกันยังคงคิดถึงกันเราจะมองเห็นปัญหา นะคะเหมือนเส้นผมบางภูเขาเห็นไหมคะอยู่ใกล้ๆเราก็ไม่เห็นหรอกพอเราออกมาเรารู้เลยว่าเป็นแบบไหนยังไงเรารู้ว่าเอ้ยเรามีปัญหาเรื่องไหนแต่ที่จริงเรายังคงรักกัน10ถ้วย2ถ้วยเรายังอยากมีกันและกันเราจะหันหน้ามาคุยมาเคลียร์กันเราเริ่มต้นดีลกันใหม่ ปรับตัวปรับจูนอะไรที่มันเป็นข้อดีเราก็ยังรักกัน ถูกไหมคะแต่เล็กๆน้อยๆข้อเสียหมายถึงปัญหาขัดแย้งนะคะตรงนี้มีโอกาสนะ และบางคนนะคะ10ถ้วยถ้าใครเป็นสถานะแฟนหรือครอบครัว คนของคุณบางทีมันเป็นช่วงวิบากกรรมหรือลุ่มหลงกับบางอย่างนะหมอว่าไปไม่ได้โอเคเราตรงนี้วันนั้นล่ะค่ะเขาจะกลับมา แต่หมอพูดเลยนะคะว่าหมายถึงคู่บุญคู่กรรมจริงๆ ตัดไม่ขาด แต่ถ้าเนี่ยเขาเรียกว่าสิ้นสุดก็ได้นะคะ The World ก็ขึ้น Judgment ก็ขึ้น ถ้าเราแค่วิบากเฉยๆโอ้ทุกข์มากเลย หมออย่างที่พูดเนี่ยไม่ใช่เลย 80-90 เนี่ย มันเสียใจมากกว่าอนาสุขแค่ 20 นิดๆเนี่ยหมอว่าคุณน่าจะเริ่มคิดได้มูฟออกมาตรงนี้หมอว่าคุณจะได้พบรัก คนที่เกื้อกูล คนที่เป็นความรักที่แบบผู้ใหญ่เติบโตทางจิตวิญญาณเห็นไหมคะ เริ่มต้นความรู้สึกดีๆ เป็นความรักเข้าใจพร้อมที่จะ support ความรู้สึกเราได้ อันนี้แต่บางคนเป็นคนเดิมๆนะคะ วนกลับมานะคะทำสิ่งที่ผิดพลาดแล้วมาขอโทษขอโอกาสอย่างนั้นนะคะ ได้พูดได้คุยได้เคลียร์กัน ทีนี้หมอขอดูเลขมงคลบ้าง อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ เลขมงคลนะ ใบแรกเลยเลข5นะคะ The Chariot The Sun The Empress นะคะ 2ถ้วย ในถือเหรียญมีทะเบียนรถใหม่ๆของคุณนะคะ แล้วก็ที่หมอเห็นมี5นะคะ มี6มี9มี5นะคะ มี1มี0มี5ก็เลขทะเบียนรถ ใหม่ๆ นะคะ ขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่า1ถ้วยนะคะ9เหรียญ นะคะ ช่วงนี้การเงินเด่นๆเนาะชาวราศีเมษหมอสับไพ่มามีแต่การเงินดีๆจัติกนะคะแน่นอนละความรักเราต้องการความรักที่เขาให้เกียรติและเห็นคุณเห็นค่าของเราในสิ่งที่เราทำนะคะ The Lover ช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะหมอพูดไปแล้ว บางท่านวันเวลาที่เรา อยู่ได้นะคะเรามีความสุขเรามีเงินมีงานนะคะสวยขึ้นหน้าเด็กลงช่วงนี้ นะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเลยนะคะที่ผ่านมามันอาจจะจบอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณนะคะ ถ้าใครที่ใช่จะยังอยู่เอาง่ายๆเลยถ้าใครไม่ใช่จะต้องเฟดตัวจากไป ไพ่แนะนำอย่างนี้นะคะจติก ราศีเมษอะ สิ่งใดที่เราเคยทุ่มเท เรามักอยากได้ความรักทุกคนละค่ะความรักที่ให้เกียรติเราความซื่อสัตย์ความเท่าเทียมเอ๊ะฉันให้ นาสิ่งดีๆกับคุณไปคุณไม่เคยเห็นคุณเห็นค่ากับเราเลยอย่างนั้นนะคะคุณเริ่มที่จะรักตัวเองเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง นะคะตรงนี้มากขึ้นอยู่กับเงินอยู่กับงานแล้วจะมีใครเข้ามาหมอมินว่าจะมีคนบางคนที่เกิดการเปรียบเทียบเกิดการชั่งใจ เมื่อไปแล้วไม่โอเค อาจจะอยากวนกลับมาหรือบางคนที่มีปัญหาแล้ว นะคะเขาจะรู้เลยว่าความดีที่คุณทำมันมากมายวนกลับมาแต่ทีนี้มันเป็นตัวคุณมากกว่าที่เฮ้ยคุณชั่งใจคิดทบทวนแล้วไว้ข้อดีข้อเสียของคนที่กลับมานะคะคนเรามีสิ่งผิดพลาดได้นะคะแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหนะ 100% อย่างเงี้ยนะเสียหมดทุกอย่างเลยดีนิดเดียวนะเราก็ต้องชั่งใจแล้วว่าจะเป็นยังไงแต่จะมีคนวนกลับมาขอโอกาส แล้วคนโสดก็มีคนที่เข้ามาแต่คุณไม่รีบร้อนนะคะเพราะไพ่9เหรียญเนี่ยคือไพ่เหมือนความรู้สึกว่าเอ้ยฉันต้องการเข้ามาแต่ต้องการเวลาฉันขอดูหน่อยว่าเขาทำอะไรให้เราบ้างเพื่อเรา นะคะในความรักความสัมพันธ์เท่าเทียมไหมผลการกระทำเสมอต้นเสมอปลายไหมรักตัวเองมากเลยค่ะช่วงนี้แต่ดวงมีเสน่ห์มากๆเงินก็มาความรักก็ตามมา ขอบคุณมากมายค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิป แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line ของหมออยู่ใต้คลิปนี้นะคะแอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้แต่หมอขอพูดนิดนึงนะคะว่าคิวหมอมาได้ยาวมากนะคะแต่ทักเข้ามาแล้วคุณอยากได้คิววันนี้เลยมันยากนะคะมันไม่มี นะมันเต็มตั้งแต่เมื่อวานลองคิดดูนะคะถ้าคุณทักเข้ามานะคะคุณต้องพร้อมรอคิวได้ คิวอาจจะได้พรุ่งนี้หรือมะรืนนะคะคือเร็วสุดแล้ว บางท่านนี่ทักเข้ามา2 ทุ่มเนี่ยมีคิวไว้ไหมหมอนะคะโอ้โหลองคิดดูนะคะ3 ทุ่มหมอก็เลิกดูแล้วอะค่ะหมอดูดวงตั้งแต่15 นาฬิกาคิวสุดท้ายคือ3 ทุ่มมันคงไม่เหลือให้คุณแล้วล่ะค่ะ <laughs> ใช่ไหม นะคะขอบคุณมากมายนะคะมีแต่เรื่องดีๆเหมือนไพ่หมอนะสวัสดีค่ะ